สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ เบียร์ วรวุธ comeback จับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งกับต้นสังกัดเดิมรถไฟดนตรี พร้อมปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันแล้วว่าแต่ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลย
ตอนนี้เบียร์ก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับมาฝากแฟนเพลงแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่ตั้งตารอกันมานานพอสมควรนะครับ ชื่อเพลงแต่งงานกันนะนะครับเป็นบทเพลงอบอุ่นนะครับมอบให้กับแฟนเพลงทุกๆคนเลย ก็สำหรับเพลงนี้นะครับพี่กวีบ้านนอกนะครับเป็นคนเขียนนะครับแล้วก็พี่ราชันวังทองนะครับก็คือนามปากกาของพี่ระยะนะครับเป็นคนแก้ไขเนื้อเพลงนะครับผู้เรียบเรียงดนตรีก็พี่หนึ่งสมายบัฟฟาโลนะครับรวมทั้งเสียงขลุ่ยที่อันไพเราะจากพี่หนูมิเตอร์นะครับเป็นบทเพลงที่เพลงเดินมาหาเรานะครับก่อนหน้านี้เราพยายามตามหาบทเพลงนะครับให้เข้ากับตัวเรามันหายากจังอะไรอย่างเงี้ยแต่บทเพลงนี้อยู่ๆก็เข้ามาก็คือว่าได้ทราบมาว่าพี่ระยะเนี่ยได้เก็บไว้ มาเป็นปี2ปีแล้วครับนะครับแล้วก็ตามหานักร้องจนในวันนี้นะครับก็พี่ยาได้ โทรตามมาเฮ้ยเบียร์ เข้ามาบริษัทหน่อยมาฟังเพลงสรุปว่าเป็นเพลงที่เหมาะกับเบียร์แล้วก็พอเบียร์ร้องเข้าไปเนี่ยร้องตามเพลงเนี่ย เป็นเพลงที่ร้องเข้าปากเหมาะกับเบียร์นะครับพี่ยาก็บอกว่าเพลงนี้ต้องเบียร์เท่านั้นแต่งงานกันนะเนี่ยนะครับเป็นเพลงที่ร้องเข้าปากมากก็ เป็นเพลงที่เราร้องแล้วมีความสุข นะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดอะไรออกมาก็จะหวังว่าก็คงจะโดนใจแฟนเพลง หลายๆคนครับตอนนี้ feedback นะครับก็ถือว่าไปได้ด้วยดีฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามในช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปแต่งงานกันนะนะครับหรือเบียร์ วรวุธนะครับฟังกันเยอะๆนะครับแล้วก็โทรมาขอเพลงกันเยอะๆครับ
ใครที่มีความรักอยู่แนะนำว่าควรฟังซิงเกิลนี้นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย